จะสุ่มเท่าไหร่ secret ก็ไม่ออกสักที ต้องนี่เลยไก่ gem Anime Vanguards จาก BewPakorn Shop หรือ unit จาก Anime Defender มีตัวละครให้เลือกซื้อมากมาย ทั้งตัวละคร mythic ตัวละครลับ และยังมี gem จำหน่าย ทั้งใน map Toilet Tower Defense Skibidi Toilet และ Anime Defender รวมถึงรหัสไก่ตันจาก Blox Fruits เทพได้ง่ายๆที่ BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
Yeah, boy.
สวัสดีฮะ สิ่งนักบิดทั้งหลายนะครับ <laughs> เกมที่บิด อะไรกำลังเปิดคลิปเลย กลับเข้ามาเมื่อกี้นะฮะ มี pass มาใหม่นะครับ นี่เราต้องซื้อ premium pass ใหม่ใช่ไหมนี่ น่าจะใช่ อ่ะ เอาละก็อัปเดตมาแล้วนะครับ มีอะไรใหม่บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ คือเหมือนจะเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนด้วยนะครับ เข้ามาไม่ใช่ นี่ครับแบนเนอร์ใหม่และดู gem ผมฮะ ผมมี 720,000 มีตัวอะไรมาใหม่บ้าง เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะฮะ Info Index นะครับ จะมีโจโซเข้ามานะฮะโจโกะนะครับ อิตาโดรินะฮะ ยูจินะครับ โทโดนะฮะ แล้วก็สุคุนะ เอ้ย ไม่ใช่โกโจนะครับ แล้วก็ตัวอะไรนะ ตัวใช้เสียงอะโนบาระก็มา ตัวใช้เสียงก็มานะฮะมีตัวไหนอีกเอ่ย นี่ตัวใหม่ปะเนี่ย น่าจะตัวใหม่นะครับ อุ้ย เดี๋ยว อ้าว ระบบธาตุ ระบบธาตุครับผม แย่ละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเปิดรับ epic ไว้สักตัวหนึ่งนะครับ มา เรามาดูกัน Legendary เปิดไว้ครับ Legendary มีทั้งหมด 2 ตัวนะฮะที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวดูดีๆก่อน อ่ะโนบาระนะครับ กับอันเนี้ยแซลมอนเนี่ย <laughs> แล้วก็เนซึโกะระดับ epic น่าจะใช่ครับเนซึโกะมาใหม่นะฮะ Legendary 2 ตัว mythic อีกนะครับ มาเรามาดูกันเอ้ยเดี๋ยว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 มันจะมีอะไรอยู่เหนืออนุคาตอู้คนน่าจะแออัดเข้ามานะครับ เซิร์ฟดับบ่อยมากเลยนะ
เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้าน ไม่ว่างเล่น หรือไม่อยากเปิดคอมค้างไว้นานๆ ให้ UgPhone ช่วยคุณ ตกวันละ 10 บาทก็สามารถ AFK ได้ ยิ่งซื้อเยอะ ยิ่งลดเยอะ ยังไม่พอเท่านั้น หากโหลดผ่านลิงก์ด้านล่าง ก็ยังสามารถเอาไปลดได้ครั้งละ 20 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone อย่าลืมโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ
Oh my god!
โอเค เรามาหาตัวละครก่อนมันเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะครับ เรามีอยู่ 720,000นะฮะ มาเปิดรอบแรกครับผม ยังไม่มานะครับ ยัง เดี๋ยวกระเป๋าเต็ม เพิ่มเท่าไหร่อ่ะ 250 โกเอ้ยได้ เดี๋ยวเพิ่มกี่ช่อง เพิ่มทีละ 25อ๋อชาอินมา เอ้ยเดี๋ยวนะ ชาอินไม่ได้อยู่หน้าตู้นะพี่ โอ้พี่มารุนเลทอย่างนี้แล้วผมก็ต้องเริ่มหลอดใหม่ดิ มาแล้วเนซุโกะจะได้ปิดสักที epic เมื่อกี้เหมือนเขาจะปิดเซิร์ฟใช่ไหมเหมือนเขาจะรีเซิร์ฟมาแล้วฮะ มีทั้งหมด 50 เวลนะครับ อันสุดท้ายน่าจะเป็นชื่ออะไรนะตัวโกง สุ่มไปฮะ 700,000 ผมบอกเลย ได้มาให้มันรู้ไป โนบาระมาแล้วฮะ1เอ้ย มาแล้วแซลมอน ปิดเลย ปิดเลย โทโดมาโทโดอยู่หน้าตู้ด้วยฮะอยากได้โกโจอ่ะ อุ้ยโจโซไอเออใช่ไหมเออมามันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วฮะ2ตัว โกโจมาโอ้โหขาดตัวเดียวพี่ผมขาดตัวเดียวพี่ เอ้ยเมื่อกี้ได้อะไรอ่ะเมื่อกี้ผมได้อะไรอ่ะไปดูฮะไปดูก่อนไปดูก่อนมา เดี๋ยวโกโจมาตัวหลุด rate มาหมดเลยครับตอนนี้เหลืออิตาโดริยูจิแค่ตัวเดียวนะฮะที่ผมต้องการนะครับโอ้โหมันมีธาตุเยอะมากทุกคนเหลืออิตาโดริอีกตัวเดียวอิตาโดริยูจิฮะเอาให้ครบโทโดมาเพิ่ม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปรวมดาวเอาฮะ อาลูคานมาไหม <laughs> ยังจะหวังอยู่นะครับผมยังจะหวังอยู่นะ โทโดมาอีกแล้วว่ะ โทโดอีกแล้วว่ะ ซาสึเกะ มาแล้วครับอิตาโดริเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ mythic ผมครบแล้วฮะ โอเคครบแล้วเหลือแต่อีโวนะส่วนนี้ฮะเอ๊ะ3ตัวเลยเหรอนี่น่าจะเป็นโทจินะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยใครมั้งเนี่ยฮัลโหลนี่มันใครเนี่ยอันนี้น่าจะอยู่ในพาสนะครับผมอ่ะไปดูกันนะฮะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างอย่างแรกครับโค้ดครับผม โค้ดแรกนะฮะ UPDate1นะครับผมนี่โค้ดแรก UPDATE1ใส่เข้าไปได้1,000 gem กับ5 reroll ฮะแล้วก็โค้ดที่2นะครับ delay ซึ่งโค้ด big delay นะครับ ได้มาเหมือนเดิมครับ 1,000 gem กับอีก5 reroll นะฮะ ตรงนี้คืออะไรทัวร์นาเมนต์นะฮะเป็นทัวร์นาเมนต์ก็คือคล้ายๆหอคอยนั่นแหละนะครับใช่ไหมเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับ พี่ครับ พี่ เอาผมออก <laughs> ช่วยด้วย โอเค ออกเกมก็ได้วะเหมือนเซิร์ฟวียังใช้งานไม่ได้นะครับคือผมเข้าไปในเซิร์ฟวีแล้วมัน ไม่เข้าเกมให้นะฮะผมไม่กล้ากดแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้นะฮะ Transfer Story นะครับมีเข้ามาใหม่ไหม1 Story นะครับที่มีเข้ามาโอเคแล้วก็ไปดูที่ฝั่ง raid นะครับรับ Reward Level ได้ไหมรับไม่ได้นะครับเต็มอยู่ที่100นะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะนิ้วสุคุนะในการแลกเหรียญนะครับผม1นิ้วเท่ากับ1 reroll นี่ 6 eye นะครับ10นิ้ว 6 eye นี่น่าจะจำเป็นที่ต้องใช้ EVO นะถ้าผมเดานะครับผม trade มีมาใหม่ไหมขอดู index หน่อยจ้ายังไม่มีใหม่นะครับยังเหมือนเดิมแล้วก็ EVO โกโจฮะเรามาดูของ EVO โกโจกันโกโจใช้ 6 eye 2 อันนะครับถ้าใช้นิ้วก็คือ20นิ้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ไปดูที่โทโดฮะโทโดใช้สร้อยนะครับอิตาโดริยูจิครับมาอิตาโดริยูจิยัง อีโวไม่ได้เหรอ เป็นตัว EVO ไม่ได้เหรอยูจิโทโด แล้วก็ ตัวนี้ใช้หินแดงครับ หินเลือดโจโก้ใช้ก้อนแมกมาฮะหินแมกมาประมาณนี้นะฮะ ที่เหลือเดี๋ยวเราไปหาตัวดูว่ามันหาจากไหนกันบ้าง แล้วก็น่าจะมี raid เข้ามาใหม่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ยังไม่เห็นมี น่าจะ story หรือเปล่า อ่ะโอเคนะฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า log อัปเดตนะครับ อัปเดต log นะฮะ ก็คือจะมีตัวระดับ Epic มาใหม่ คือเราได้มาหมดแล้วครับทุกตัวนะฮะ เป็นระดับ Exclusive หลายตัวเลยนะครับ แล้วก็ Exclusive Legendary Super Bro Bros Bossy คืออะไรอะ Leader Board ตัวนี้ตัวบอร์ดเหรอ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูนะ โอ้ มี Go Shop ด้วยผมยังมองไม่เห็นเลยนะ Go Shop เมื่อกี้แล้วก็อันนี้เป็นแพ็คนะครับ Bundle 899 ไม่คุ้มเลย โอ้ แล้วนี่ก็เป็นภาพ เป็น banner โปรไฟล์นะครับที่เข้ามาใหม่ โอ้โห หลายอันเหมือนกันนะฮะ อันนี้อะไรทำไมมันยืดๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้ผมจะเริ่มยังไงดี อ่ะ กลับเข้าไปในเกมครับ อ้าว เอาอีกแล้ว กลับมาแล้วฮะ และเหมือนใน story นะครับ ยังจะลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าน่าจะ bug เนาะ คือมันลงไม่ได้นะครับใน story นะฮะยังลงไม่ได้ แล้วก็มีน่าจะผมไม่แน่ใจว่าไอตัวพวกตัวใหม่ๆ มันอยู่ไหนฮะ Legend Stage นะครับ มีมาใหม่ด้วยนะครับ ก็น่าจะอยู่ในนี้แหละ <laughs> น่าจะอยู่ในนี้นะฮะ มีตัวใหม่น่าจะอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละฮะ เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาดูกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันยังลง story ไม่ได้นะ ผมพยายามกดเข้ามา 2 รอบนะครับ มันค้าง แล้วก็ Max Level นะครับ unit ตัวละครนะครับ จะ Max Level อยู่ที่ 60 แล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถไปเพิ่มเลเวลได้นะฮะ raid ยังเหมือนเดิมนะครับ raid ไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ มีร้านค้าตรงนี้ เราไปดู Go Shop กันก่อนดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปกัน คือตัวเนี้ยนี่เราสามารถซื้อของได้ว่ะ แล้วเราสามารถซื้อดาวได้ด้วยว่ะ อุ้ย เอาเรื่องจัดจัดเฮ้ย เอามาเลย 2 เงินมันเหลือฮะ เงินมันเหลือ พอดีเปิดไปเยอะเกิน อันนี้ 5,000 เอามา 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 เต็มเหรอ อ้าว เต็ม โอเค ซื้อหมดเลย <laughs> แล้วก็ทัวร์นาเมนต์นะครับ ผมกดเข้าไปแล้วมันจะเข้าได้หรือเปล่านะฮะ เรียบร้อย <laughs> โอ้พี่ใช้เวลาแก้ bug ประมาณ 4-5 ชั่วโมง กลับมาพี่ก็ยัง bug อยู่นะฮะ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับอัปเดตใหม่นะฮะ ก็คร่าวๆนะครับ มีตัวใหม่หน้าตู้นะฮะ หลายตัวเลยนะครับผม แล้วก็มีทั้ง Mythic นะครับ Legendary แล้วก็ Epic นะฮะ แล้วก็ตัวใน pass ใหม่นะครับ ก็คือเป็นตัวธรรมดานะฮะ ใช่ไหม แล้วก็ใช้นี่นะครับ หรือไม่ก็ตัว EVO เลยใช่ไหมอ๋อ น่าจะเป็น EVO ทันทีนะครับ ถ้าเรามี Premium Pass นะครับผม โปรไฟล์นะครับ มีโปรไฟล์มาใหม่นะฮะ Custom Profile นี่ Leaderboard นี่นะครับ Leaderboard คืออะไรเอ่ย โอ้ Sand Village ก็คืออยู่ Top Infinity เหรอ โอ้ นี่ครับตัวใหม่ ว้าว ตัวอะไรวะเนี่ย อยากได้ว่า top 1ถึง12 นะครับ เดี๋ยวเราต้องลงให้ได้แล้วว่ะ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับอัปเดตนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ดูกันอีกทีนะครับว่าตัวที่อยู่นอกตู้นี่หายังไงนะฮะ แล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรารอเขาแก้ไข เรื่อง story ก่อนนะครับ ตอนนี้ story มันเข้าเกมไม่ได้นะฮะ ไปแล้วฮะ อย่าลืมกด Subscribe ครับผม เจอกันครับคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า
There's one thing I need from you. Can you come?